ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ mimithetarot ค่ะ และคลิปนี้นะคะ เป็นดวงความรักค่ะของชาวราศีตุลนะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ เราได้แบ่งเป็นแบบตะวันตก สามารถเลือกดูได้นะคะ ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงความรักของคุณใน สิบห้า วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มกันที่คนโสดกันก่อนเลยค่ะ สำหรับความรักของคนโสดนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า ในอดีตนะคะ ความรักของคุณเป็นยังไง มาเช็คพลังงานกันนะคะ สำหรับความรักในอดีตนะคะ ดูเหมือนว่าคุณนะคะ เคยมีความสุขกับใครบางคนนะคะ มาก่อนหน้านี้อะค่ะ เขาดูเป็นคนที่ดูดีแล้วก็จริงใจพอสมควรนะคะ มันได้มีการพูดคุย บางคนถึงขั้นคบหาด้วยก็ได้เช่นกันค่ะ ในช่วงเวลานั้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักอะค่ะ แต่ดูเหมือนมีอะไรบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์ที่ มีความรู้สึกว่ามันไม่บาลานซ์กันนะคะ เหมือนตัวคุณเองนะคะ อาจจะต้องการอะไรบางอย่างที่มันมากขึ้นกว่านี้ หรือว่าเขาอาจจะ offer อะไรบางอย่างในความรักความสัมพันธ์ที่มัน มันน้อยกว่าสิ่งที่เราต้องการแบบนี้ค่ะ อืม บางคนนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ คือตัวเราเองอาจจะขยับ อยากขยับความสัมพันธ์ไปมากขึ้น แต่ตัวเขาอาจจะยังไม่พร้อมแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เอายังไงดี ควรจะไปต่อดีไหม แบบนี้ค่ะ บางคนเกิดความ ลังเลไม่แน่ใจขึ้นมานะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานปัจจุบันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ดูจากหน้าไพ่นะคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์นี้อะค่ะ ยังไม่ได้ขาดหายกัน หรือว่ายังไม่ได้ขาดการติดต่อกันนะคะ คือพูดง่ายๆว่าหลังจากที่เกิดสถานการณ์แบบนั้นขึ้นนะคะ ตัวคุณทั้งคู่ก็ยัง keep connection ยังพูดคุยกันอยู่นะคะ ตัวคุณเองก็อยากจะ คือคุณมีความสุขอะค่ะ เวลาอยู่กับเขา แล้วคุณก็ ชอบความรู้สึกนี้มากๆ มันก็เลยทำให้คุณยากที่จะตัดใจจากเขาไปได้อะค่ะ ตัวคุณเองนะคะ บางคนนะคะ มีเกณฑ์ที่ มีเกณฑ์ที่จะใช้ความพยายามนะคะ ทำอะไรหลายอย่างมากเลยค่ะ ที่จะทำให้ความรักครั้งนี้มันผ่านไปได้ มันประสบความสำเร็จนะคะ ถึงแม้คุณไม่รู้นะคะว่าจุดจบมันจะเป็นยังไง แต่คุณก็พร้อมแล้วก็เต็มใจที่จะทำค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าความรักใน สิบห้า วันนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ที่บางคนนะคะ รู้สึกว่า เหงาหรือว่าโดดเดี่ยวหรือความสัมพันธ์นี้ทำให้เรารู้สึกว่าขาดความมั่นใจขาดความเป็นตัวเองไปนะคะ คนที่คุณต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คือเพื่อนหรือว่าคนที่คอย support คุณค่ะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าอ่อนแอแล้วหรือว่าไม่ไหวอะค่ะ ก็ลองไปใช้เวลากับเพื่อนหรือว่าเล่าอะไรบางอย่างให้เพื่อนฟังก็ได้นะคะ เราอาจจะได้ไอเดียดีๆที่นำมาปรับใช้กับชีวิตของเราได้อะค่ะ ดูเหมือนว่าในความรักใน สิบห้า วันนี้นะคะ สิ่งที่คุณต้องการนะคะ มันดูเหมือนจะยังไม่เป็นดังหวังนะคะ เหมือนกับว่า ความรักความสัมพันธ์มัน มันยังปรับตัวเข้าหากันไม่ได้อะค่ะ ตัวคุณเองก็เริ่มที่จะกลับมาคิดทบทวนนะคะ ว่าจะเอายังไงดี มันจะรอดไหม มันจะไปได้ไหมอะค่ะ ลองปรึกษาเพื่อน ลองคุยกับเพื่อนดูก็ได้นะคะ ดูเหมือนเขาจะเป็นคนที่ช่วย support คุณในช่วงนี้อะค่ะ แล้วคุณก็จะ รู้สึกดีขึ้น ได้รับการเยียวยามากขึ้นนะคะ บางทีอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนเอาเปรียบเรา หรือว่าไม่ได้ทำในสิ่งที่เราสมควรจะได้รับอะค่ะ หรือว่าเขาทำให้เราเสียใจแบบนี้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องทนก็ได้นะคะ ควรที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น แล้วเราจะได้พบคนดีๆอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเรายอมให้คนทำไม่ดีกับเรา แล้วเรายอมไปเรื่อยๆ คนที่จะรู้สึกแย่ที่สุดก็คือตัวเรานะคะ ตัวเราจะขาดความมั่นใจ แล้วก็เริ่มที่ ลืมความรักตัวเอง ลืมว่ารักตัวเองต้องทำยังไง ลืมว่าทำยังไงเราถึงจะมีความสุขแบบนี้ค่ะ อย่าให้สิ่งเหล่านั้นขาดหายไปนะคะ ถ้ารักคนอื่นก็ต้องรักตัวเองด้วยค่ะ มาดูกันบ้างนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้างไหม เกี่ยวกับความรักใน สิบห้า วันนี้ค่ะ ตัวคุณเองนะคะ มีการตัดสินใจนะคะ ที่จะรออะไรบางอย่างค่ะ ตัวคุณน่ะรู้นะว่าความรักความสัมพันธ์นี้อะ มัน ไม่ใช่ healthy relationship อะค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เรามีความเครียดความกังวลบ้างบางครั้งนะคะ แต่ตัวคุณเองก็เลือกนะคะที่จะตัดสินใจเดินไปกับเขาคนนี้หรือว่าเลือกที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์นะคะ เพราะตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณรักเขา คุณรู้สึกดีกับเขา แล้วก็เหมือนยังไม่มีใครที่จะมาสามารถแทนที่เขาได้สำหรับคุณในตอนนี้นะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะรอไปก่อน แล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าจริงๆอ่ะมีใครอีกคนนะคะที่กำลังเฝ้ามองคุณอยู่แล้วก็จับตามองคุณอยู่อะค่ะ คนคนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าเขาไม่กล้าที่จะเข้ามานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราเองยังไม่ค่อยจะนิ่งในตอนนี้อะค่ะ หรือเขามองเห็นแล้วว่าเราอาจจะมีใครบางคนอยู่แล้ว ทำให้เขารู้สึกว่า อืม ขอเฝ้ามองอยู่ห่างๆดีกว่าแบบนี้ค่ะ คนคนนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันนะคะ ตัวเขาเองอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าเป็นคนที่เคยอยู่ในชีวิตคุณอยู่ในตอนนี้อยู่แล้วด้วยก็ได้ค่ะ เป็นคนที่อยู่ในสังคมเดียวกัน เคยพูดคุยกันในเรื่องงานแล้ว แต่ว่าไม่ได้พูดคุยกันในเรื่องส่วนตัวนะคะ เหมือนเขารอจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ เช่นรอคุณโสดสนิทก่อน เขาถึงจะเข้ามาแบบนี้ค่ะ งั้นมาดูกันนะคะว่าสำหรับคนที่โสดสนิทไม่ได้มีใครเลยในตอนนี้ ในช่วง สิบห้า วันนี้จะมีใครใหม่ๆเข้ามาไหม มาดูกันค่ะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าตราบใดที่ตัวคุณเองอะค่ะไม่สามารถที่จะตัดความสัมพันธ์ที่มันดำเนินอยู่ตอนนี้ไปได้นะคะ คือถ้าให้พูดตรงๆก็คือ เมื่อไหร่ที่เรายังตกตะกอนกับตัวเองไม่ได้ว่าเราควรจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีหรือว่าอยู่กับคนที่ดีเท่านั้นนะคะ คือในตอนนี้ดูจากหน้าไพ่นะคะ เหมือนกับว่าคนที่คุณดีลอยู่ในตอนนี้ไม่ค่อยจะดีสำหรับคุณสักเท่าไหร่อะค่ะ ไพ่ก็เลยอยากจะบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณคิดได้แล้วก็ตัดสินใจได้ที่จะจบความสัมพันธ์ในตอนนั้นนะคะ มันจะทำให้คุณได้พบกับคนใหม่ๆ แล้วก็มีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราอะค่ะไม่สามารถที่จะตัดใจจากคนเหล่านั้นได้ หรือว่ายังยึดติดอยู่กับความสัมพันธ์เดิมๆที่ทำให้เราเสียใจหรือว่ารู้สึกแย่อะค่ะ คนใหม่ๆก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะคะ ก็ลองดูนะคะว่าชาวราศีตุลนะคะ อยากจะได้ความรักความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรไหมคะว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จในความรักอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีตุลบ้าง สำหรับเรื่องราวของความรักอะค่ะดูชาวราศีตุลบางคนนะคะโดยเฉพาะที่เป็นผู้หญิงอะค่ะค่อนข้างที่จะใช้ความพยายามมากๆเลยนะคะที่จะทำให้ความรักที่มีอยู่หรือว่าความรู้สึกกับคนนี้อะค่ะมันประสบความสำเร็จให้ได้ทั้งๆที่ตัวคุณเองก็แทบจะไม่ไหวแล้วนะคะ ตัวชาวราศีตุลเองอะค่ะ บางทีรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองด้วยซ้ำไปนะคะ ขาดการใช้ชีวิตที่อิสระขาดความรู้สึกดีให้กับตัวเองเวลาจะ คิดถึงว่าทำยังไงให้เรามีความสุขอะบางทีคิดไม่ออกด้วยซ้ำไปแบบเนี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ ดีเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับความรักที่ดีนะคะเพียงแต่เราอาจจะจมปลักอยู่กับ อะไรเดิมๆเก่าๆที่เราเคยคุ้นชินเท่านั้นเองอะค่ะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำอะค่ะก็คือว่าอย่าลังเลนะคะ ให้คิดไตร่ตรองแล้วก็ทบทวนให้ดีค่ะว่า ตัวเราเองมีดีที่อะไรแล้วก็เหมาะสมคู่ควรกับอะไรแล้วเมื่อไหร่ที่ดวงตาเราชัดสว่างมากขึ้นนะคะเราจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็ถูกต้องมากขึ้นนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลที่กำลังโสดอยู่ตอนนี้หรือว่ากำลังพบเจอ กับสถานการณ์เหล่านี้อยู่นะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้พบเจอเส้นทางที่ดีแล้วก็มีความสุขกับตัวเองค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวความรักของคนโสดนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ความรักของคนมีคู่กันเลยนะคะ สำหรับเรื่องราวความรักของคนมีคู่นะคะก่อนที่เราจะไปดูอะค่ะว่า สิบห้า วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะขอเช็คพลังงานในอดีตกันก่อนค่ะว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ความรักของคุณเป็นยังไงคะ สำหรับเรื่องราวความรักของคนมีคู่อะค่ะดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้อะค่ะมีเรื่องราวหลายๆอย่างให้คุณได้ตัดสินใจนะคะบางคนมีเส้นทางใหม่ๆในชีวิตเกิดขึ้นด้วยค่ะ บางคนมีตัวเลือกมีเส้นทางใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ ขอดูนิดนึงนะคะ ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้อะค่ะ คุณใช้ชีวิตไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะคะ บางคนนะคะ ดูเหมือนว่าไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบอะค่ะ เวลาทำงานก็รู้สึกว่าเออเมื่อไหร่จะจบไปสักที เมื่อไหร่มันจะเสร็จสิ้นหน้าที่แบบเหล่านี้แบบนี้นะคะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองขาดอิสระในการใช้ชีวิตอะค่ะ บางคนมีอะไรให้รับผิดชอบหลายอย่างนะคะ คุณก็เลยอยากจะลองมองหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตตัวเอง อยากจะทำอะไรใหม่ๆ อยากจะมีเส้นทางใหม่ๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าดูเหมือนว่าตัวคุณเองก็มีข้อจำกัดหลายอย่างนะคะ หรือว่าตัวเราเองอะค่ะ โฟกัสไปที่ข้อจำกัดว่าเราทำตามใจตัวเองไม่ได้ เพราะเราจะต้องรับผิดชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้อะค่ะ มันก็เลยทำให้คุณน่ะค่ะอยู่ในความรู้สึกที่อึดอัดแล้วก็ลังเลใจนะคะว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีแบบนี้ค่ะ มาขอดูกันบ้างนะคะว่าแล้วในตอนนี้อะค่ะ ปัจจุบันนี้ความรักความสัมพันธ์คุณเป็นยังไงดูเหมือนว่าในตอนนี้อะค่ะ ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะคะ ชาวราศีตุลนะคะ เริ่มที่จะตัดสินใจได้แล้วนะคะ บางคนน่ะคิดมาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีความกล้าที่จะตัดสินใจมากขึ้น คุณอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โดยที่ไม่ได้แคร์แล้วว่าคนรักของคุณจะรู้สึกยังไง หรือว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงอะค่ะ คุณแค่อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะทำสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองเท่านั้นเองนะคะถามว่าทำไมตัวคุณเองอะค่ะเลือกที่จะไม่แคร์คู่รักหรือว่าคนรักของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาอะค่ะไม่มีความเข้าใจนะคะ หรือว่าไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำหรือว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรกันแน่ค่ะ คุณก็เหนื่อยนะคะที่จะอธิบายให้เขาเข้าใจอะค่ะ ก็เลยเลือกที่จะโอเคงั้นไม่อธิบายแล้ว แล้วก็เลือกเดินตามเส้นทางของตัวเองจะดีกว่าแบบนี้ค่ะ ขอดูกันบ้างนะคะว่าใน สิบห้า วันนี้ความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหนกันบ้างตัวคุณเองใน สิบห้า วันนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะได้รับการช่วยเหลืออะไรบางอย่างนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องการเงินค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะเคยพูดคุยกับใครมาหลายคนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือว่าปัญหาที่เคยพบอะค่ะ แต่มันก็ไม่สามารถทำให้คุณนะคะ ได้พบทางออกได้อะค่ะ มันทำให้ตัวคุณเครียดนะคะ แต่ว่าในเร็วๆนี้โดยเฉพาะใน สิบห้า วันนี้อะค่ะ ตัวคุณเองดูเหมือนจะได้พบทางออกที่คุณกำลังตามหามานานนะคะมาขอดูกันบ้างนะคะว่าแล้วเรื่องราวของความคิดความรู้สึกของคุณแล้วก็คู่ของคุณนะคะใน สิบห้า วันนี้จะเป็นไปยังไงบ้างค่ะ ขอดูชาวราศีตุลกันก่อนนะคะ สำหรับตัวชาวราศีตุลเองนะคะ ดูเหมือนว่า เร็วๆนี้หรือแม้กระทั่งตอนนี้นะคะ คุณมี มีการลังเล แล้วก็ กำลังคิดอยู่ว่าแบบจะเอายังไงดีในความสัมพันธ์ เพราะว่าหลังจากที่คุณนะคะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่าได้ทำสิ่งใหม่ๆที่ตัวเองรักอะค่ะ คุณเริ่มมีความสุขมากขึ้น คุณเริ่มที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้คุณลังเลว่าจะเอายังไงดีกับชีวิต จะ จะเลือกอะไรดี เพราะว่าอาจจะเป็นทั้งความสัมพันธ์แล้วก็สิ่งที่คุณรักอะค่ะ มัน ขัดแย้งกันหรือว่ามันยังไม่สามารถจะไปด้วยกันได้นะคะ คุณเลยทำให้คุณลังเลแล้วก็จะต้องเลือกอะค่ะ สำหรับคนรักของคุณนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้เอาใจใส่หรือว่าไม่ค่อยได้ใส่ใจเขามากนักนะคะ เพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าความรักมันดูไม่ค่อยมั่นคงหรือว่า เหมือนคุณมองไม่ออกอะค่ะว่าอนาคตของคุณทั้งคู่จะเป็นยังไง คุณก็เลยเลือกที่จะใส่ใจตัวเองมากกว่า แล้วก็มุ่งหน้าไปที่อนาคตของตัวเองมากกว่านะคะ มาดูฝ่ายเขากันบ้างนะคะว่าคิดแล้วก็รู้สึกยังไงค่ะ สำหรับตัวเขาเองนะคะ ดูเหมือนว่า จะมีความพยายามที่จะเข้าหาคุณมากขึ้นนะคะ เหมือนกับเขารู้ตัวค่ะว่าก่อนหน้านี้อะค่ะ ไม่ได้เอาใจใส่ ไม่ได้ สนใจคุณ ไม่ได้เทคแคร์คุณสักเท่าไหร่อะค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับว่าเขาเริ่มรู้ตัวแล้วอะค่ะว่าเขาทำอะไรลงไปนะคะ มันก็เลยทำให้เขาอะค่ะ ดูเหมือนว่าจะพยายามทำทุกอย่างให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะคะ แต่ตัวคุณเองก็ค่อนข้างจะนิ่งนะคะ เหมือนกับว่าไม่ได้เล่นด้วยกับเขาสักเท่าไหร่ อยากจะทำอะไรก็ปล่อยเขาทำไปแบบนี้ค่ะ ถ้าอยากจะแนะนำอะไรไหมคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ค่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้อะค่ะ ตัวคุณจะเดินออกมาแล้วนะคะ จากชาวราศีตุลที่เคยอมทุกข์หรือว่าเคยมีความทุกข์เรื่องความรักอะค่ะ เหมือนตัวคุณเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นแล้ว แล้วก็ เหมือนคุณเป็นแค่คนที่มองดูสถานการณ์นะคะ แต่ว่าไม่เอาตัวเองไปเล่นอยู่ในเหตุการณ์นั้นแล้วอะค่ะ ตัวคุณเองไม่ได้แคร์แล้วนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ต่อไปจะเป็นยังไง ตัวคุณเองอะค่ะ มองแล้วก็มุ่งหน้าไปที่ความฝันความหวังของตัวเองมากกว่า อยากจะทำให้ชีวิตของตัวเองดีมากกว่าแบบนี้ค่ะ เพราะว่าชาวราศีตุลก่อนหน้านี้นะคะ คนเดิมของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เอาใจคนอื่นมากเกินไป หรือว่าทำเพื่อคนอื่นมากเกินไปนะคะ จนตัวเองเนี่ยไม่เหลืออะไรที่เป็นของตัวเองเลย ไม่ว่าจะเป็นความฝันความหวังหรือแม้กระทั่งเวลาว่างของตัวเองอะค่ะ แต่หลังจากที่คุณนะคะ เริ่มกลับมาเอาใจใส่ตัวเอง ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ มันเลยทำให้คุณเริ่มเห็นความสำคัญของสิ่งนี้อะค่ะ ตัวคุณเองในเร็วๆนี้มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้ามีอยู่แล้วอะค่ะ จะมียิ่งๆขึ้นไปนะคะ เหมือนไพ่อยากจะบอกอะค่ะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้อะมันดีแล้วมันมาถูกทางแล้วแบบนี้ค่ะ ยังไงก็แสดงความยินดีสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ที่กำลังทำเพื่อตัวเองอยู่ในตอนนี้ ที่กำลังรักตัวเองอยู่ในตอนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนให้มีความรักที่ดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ในการใช้ชีวิตค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวความรักค่ะของชาวราศีตุลนะคะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่ใน สิบห้า วันนี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักมาได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ มิมี่ก็จะดูแลทุกคนเองค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในความรักแล้วก็สมหวังกันทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้มิมี่ไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในอีคลิปหน้า อี พี หน้าของทุกคนนะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ